ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ได้สั่นสะเทือนหัวใจของผู้คนทุกคนที่ได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นชาติใด ทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า เบื้องหลังของแต่ละคนคือครอบครัวที่รอคอยการกลับมาของเขาที่บ้าน ไม่มีครอบครัวใดควรต้องแบกรับความทุกข์จากการพลัดพรากเพราะเสียงปืนหรือแรงระเบิด ประเทศไทยไม่เคยเป็นผู้รุกราน แผ่นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ คือมรดกที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อรักษาไว้ เราจึงมีหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยสติ ความสุขุม และวุฒิภาวะ ประเทศไทยคือชาติที่ยึดมั่นในสันติธรรม ความเมตตา และการเคารพเพื่อนบ้าน แม้ภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลที่ตรวจสอบได้จะชี้ชัดว่าประเทศไทยมิได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้ง แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของการโยนความผิดหรือการสร้างศัตรู เพราะเมื่อมีผู้เสียชีวิต ย่อมไม่มีใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ดิฉันเชื่อว่าความรักชาติไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความเกลียดชังเพื่อนบ้าน การปกป้องแผ่นดินเกิดไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยความรุนแรง การปกป้องที่แท้จริงคือการรักษาสันติภาพ เพื่อให้ลูกหลานของเราเติบโตขึ้นด้วยความหวัง ไม่ใช่ความหวาดกลัวหรือความเกลียดชัง ขอวิงวอนให้ทุกฝ่ายหยุดถ้อยคำที่แตกแยก ซึ่งบั่นทอนจิตใจของผู้คน หยุดสร้างเชื้อไฟแห่งความขัดแย้ง แล้วหันกลับมาสู่ความเข้าใจ ความเมตตา และการเยียวยา เราต้องร่วมกันฟื้นฟูบ้านเรือน พื้นที่สาธารณะ และที่สำคัญที่สุด คือหัวใจของผู้ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นทหารกล้า หรือพลเรือนผู้บริสุทธิ์ การสนับสนุนเหล่านี้ไม่ควรจบลงเพียงชั่วคราว แต่ต้องยืนหยัดต่อเนื่องในระยะยาว และเหนือสิ่งอื่นใด ประเทศชาติของเราควรตระหนักถึงคุณค่าอันประเมินมิได้ของเหล่าทหารจากทุกเหล่าทัพ ผู้ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของไทยในทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเหนือ อีสาน ตะวันออก ตะวันตก หรือภาคใต้ การเสียสละของพวกเขาไม่ควรถูกมองข้ามหรือละเลย ในยามวิกฤตเช่นนี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการยุติความขัดแย้งอย่างแท้จริง ดิฉันหวังว่าทั้งพลเรือนและทหารของทั้งสองชาติจะได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอให้เราก้าวข้ามความหวาดระแวงและความกลัว ไปสู่ความเคารพและความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ขอให้เรายืนหยัดมั่นคงในผืนแผ่นดินของตน โดยไม่รุกรานผู้อื่น และไม่ยอมให้ใครมารุกรานเราเช่นกัน ดิฉันเชื่อมั่นว่าหากเรายึดมั่นในความจริง และดำเนินไปด้วยสติ เราจะสามารถยุติความรุนแรงในวันนี้ได้ และสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ เพื่ออนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า ขอให้สันติภาพและการธำรงไว้ซึ่งอธิปไตย คือคำตอบสุดท้ายของพวกเราทุกคน